แต่อุดมการณ์ยังเหมือนเดิมขังได้แต่ร่างกาย หัวใจขังไม่ได้
ถอยถอยถอย ถอย ครับถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เว้นระยะห่างหน่อยครับเว้นระยะห่างหน่อยครับ
พรุ่งนี้คนที่ศรัทธาเขาก็จะเปิดเผยความจริงนะลองดูแล้วกันนะครับผมนะ
ครับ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 ขอทางหน่อยครับจะ
คือโควิดแบบนี้ใครไม่มีปัญหาก็ลำบากแล้วครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ขอรักษาอุดมการณ์เหมือนเดิมครับผมรักทุกคนศรัทธาในอุดมการณ์
มีคนสงสัยว่าคุณประสิทธิ์เนี่ยอ้างว่าพนักงานโกงอย่างนั้นอย่างนี้โกง
มีหลักฐานครับผมมีใบแจ้งความ มีการแจ้งความไปแล้วนะครับ
เขาอ้างว่าเราโกงอย่างเดียว
ครับทุกคน
น้องขึ้นรถน้องขึ้นรถขึ้นรถ เอาใบมา